ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Woodsz นะฮะ เรากลับมากับคืนวันอาทิตย์อีกแล้วนะ กับเกม Seven Deadly Sins Grand Cross นะครับ เรามาต่อเนื้อเรื่องกันดีกว่านะคราวที่แล้วนะฮะที่ อุตส่าห์เจอโลกิแล้วนะ แต่ด้าน หนูน้อยเฟนเรียเราโดนลักพาตัวไปนะครับ จริงๆเขาก็ไม่ได้จะมาลักพาตัวหนูน้อยเฟนเรียหรอกนะเขาจะมาเอา1 ใน 3เทพธิดาพยากรณ์นะครับ แต่ว่าเจ้าหมาน้อยเราดันไป เสียงฟ้าร้อง เจ้าหมาน้อยเราดันไปอยู่ด้วยนะตีก็เลยโดนลักพาตัวไปด้วยนะ เราต้องมาติดตามกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมารอ เหมือนฝนจะตกเลยแค่ คุยกับโลกิ โอเลดี้งั้นเหรอ
誰がババアじゃ。
เธอเรียกใครว่ายายแก่ฮะ
あ？わしはお前と
โอ้
さほど年は変わらんぞ。
ใครน่ะ
ただのロキ。
なんと。
あなたは
อีไลเอลไลอ๋อนี่ไง
ウートガルザ・ロキさんの肩に乗っていた
คนที่อยู่บนไหล่
エリって子？
うむ、わしが本体じゃ。砕けた巨人の体の方が
อ้าวอ๋อคนนี้คือโลกิตัวจริงเหรอ
まやかしよ。
ว่าแล้วเชื่อเราสงสัยอยู่นะฮะ
忘れたか？わしが得意とするのが何かを。
ไอตัวใหญ่นั่นคือแค่ภาพลวงตานะ ผมก็ว่าแล้วคนที่นั่งไหล่น่าสงสัยสุดนะฮะ
現実というのは何段構えにもしておくものじゃ。ロキという巨人がまやかしの姿よ。
เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ยักษ์คนใหญ่นั้นแค่ภาพลวงตานะ
これからわしのことはウートガルザ・エリと呼ぶがよい。
เอาก็ได้เอลหลี
俺様もすっかり騙されたぜ。まあこれからは名前がややこしくなくて済むな。
このウートガルドの崩壊ももちろん現実じゃ。
กาดมอสออโซ
オーディンどもはわしが死んだと思うたことじゃろうて。
โอดินไม่รู้จริงๆเหรอ
なるほど。これでロキは死んだということになり、予言は成立したということかな。
するとお前さん、そこまで見越してオーディンに協力して騙すつもりだったということか。
まあな、見込み違いでもわしは死なず、ただのロキの方が死ぬだけだと思っておった。
จริงอะเหรอโอดินไม่รู้จริงเหรอ
やれやれ、食えないばあさんだぜ。
さて、お前さんたち、これからどうするつもりじゃねえ。アスガルドのやつらに一泡吹かせてやるというなら、わしも一口かませてもらおうかの。
ถ้าจะไปอัสการ์ดแล้วก็ ฉันก็คงต้องไปด้วยแล้วนะ
ああ、もちろん。俺たちもそのつもりだ。
ตามนั้นนะ อ้าว เดี๋ยว เอาเหรอ ฮะ จบแล้วเหรอ เดี๋ยว เอา แล้วคือแสดงว่าตั้งแต่ในเรื่องเมื่อกี้เราจะต่อยนิดเดียวมันก็จบแล้วสิ โอ๊ย <laughs> ยังไม่ถึง5 นาทีเลย เราเปิดคลิปมายังไม่ถึง5 นาทีเลยจบแล้ว ปัดโถอะไรวะ เอาทำอะไรดีงั้น เรายังไม่ได้เล่น Magic Beat เหรอ เอาไปเล่น Magic Beat กันละกัน เอา พี่จ๋า เล่นสีอ่ะไม่เอาตัวเนี้ย นี่ไหมเคยเล่นหรือยังวะจำไม่ได้อ่ะ นี่มันมีสีม่วงๆนี่แล้วกันนะ มีตัวอยู่แล้วตามนี้เลยแล้วกัน ทีมสะท้อนปิ้วปิ้วปิ้วนะ เอ้าเลยเหรอ โอ้ โห มาเลยจ้า เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินนะฮะไม่ถึง5 นาทีเลยเมื่อกี้ อันนี้ลบแรงใช่ไหม
気にしないで。
โอ้ จบ หนึ่งตัว หนึ่งเฟส จำเฟสไม่ได้หรอกนะ <laughs> อันนี้ต้องใช้ตัวไหน
弱。
พุ่งพุ่งพุ่ง
我の出番だ。
โอ้โห ก็แรงไม่ไหว
はあ、これは防げまい。
โอ้
我の出番だ。
เป็นไงล่ะ ตัดหมด
気にしないで。
อ๋อ ไม่เข้าอ่ะ
目がくらむだろう。
พลังป้องกันต้องสูงแบบสุดๆอะมาดูเลย โอ้โห สูงจริง ตีไม่ติดคลิปเลยด้วย เอ้า <laughs> พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะครับ critical
アイリス様のお言葉は私のすべてです。
เลย เหมือนอันนี้เราจะสู้ได้แค่2เฟสหรือเปล่านะผมจำไม่ได้ เหมือนเฟสนี้เราจะไม่ไหวอ่ะเฟสที่3หรือเฟสที่4นี่แหละที่เราไม่ไหวผมจำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าศัตรูจะป้องกัน stance นะฮะ เราก็จะไม่สู้แล้วกันนะ ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ
気にしないで。弱。
ตุบโอ้ไม่ตายนะ
我の出番だ。
ตุบเรียบร้อย ใช้ได้
我の出番だ。我の出番だ。
อีนิดเดียว อุ้ย อะไรอะ หมดการดับมั่นเวอร์ จริงอะ Unbelievable ถ้าเมื่อกี้เราฆ่าไม่ตายตั้งแต่2ครั้งแรกคือเราจะโดนฆ่าตายอย่างนี้สินะ ไม่เคยเจอเฟสนั้นเหมือนกันฮะกูน่าจะตายตั้งแต่สะท้อนอันเมื่อกี้แล้วอะ ครั้งแรกเลย ไม่เป็นไรนะไม่รอดก็คือไม่รอดนะฮะ ชิชา เราได้ของละโอเค กี่นาทีละ อ๋อเพิ่ง10 นาทีเองแล้วปะ <laughs> วันนี้มันมีเทศกาลประลองอ้าว หนึ่ง นี่เราไปเล่นอันนี้ดีกว่า เออ แต่ตัวอื่นในบอ มันก็ได้ไม่กี่ตัวนะ ได้อลิซาเบธ ใช้ตัวนี้นั่นแหละ ใส่อะไรเพิ่มได้ไหมนะ เก๋ๆน่ะอุ้ยใส่อ๋อใส่อยู่แล้วถือว่าใส่เพิ่มได้อีก ไม่มีแล้วหรอ ไม่มีโอเคไม่มีก็ไม่มีก็ไปแค่นี้นะป่ะ อาหารก็ไม่กินด้วยเลิศ เรามันมั่นใจอยู่แล้ว สรุปแพ้รวด โอ้ศัตรู ทีมเดียวกันเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ แอมมาซาวีชเดี๋ยวเราต้อง ชะดื้อ ชะดื้อ เขามาเคาน์เตอร์เราโดยเฉพาะเลยนะฮะทีมนี้ เราต้องรอสักพักหนึ่งก่อนนะ skill ที่ต้องการยังไม่มานะฮะ อุ้ยแต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวลองดู อย่างนี้ไม่จะเคาน์เตอร์ยากนะเนื่องจากเรารอ skill สีชมพูอยู่นะฮะ
我の出番だ。
เนี่ย skill เดียวกันเลยนะ เนี่ยเรารอ skill สีชมพูอยู่นะ ไม่งั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะเรารอสักครู่เนาะ นั่นไม่มาปะถู
誰も私には勝てない。
ออกไปเองเนาะ จริงๆมันมีตัว cancel stand ตัวอื่นไหม มันก็ทำให้เกมไม่สนุกนะก็ยื้อกันไปยื้อกันมานะฮะ ผมว่าเอ้ยไม่ใช่เอ้ยผิด มีอันนี้ เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นตัวแบบ ตัวไหนได้บ้างอ่ะ พวกนี้ไม่มี cancel stand นะมีแต่บัฟ อลิซาเบธแดงเหรอ พีซว่ะ ดีพีซว่ะ cancel stand final damage มีไหม cancel stand ผมอยากได้ตัว cancel stand ไปเพราะจะเจอทีมคล้ายกันเนี่ยแหละฮะเพราะว่า ตัวคุณพี่เบาเพิ่งมาใหม่เนาะเขาก็จะใช้กันหมดแหละ ไม่ก็เป็นตัวถ้า cancel stand ไม่ได้เราก็ต้องหาตัวที่สร้าง debuff ให้ขยับตัวไม่ได้เนาะ ก็น่าจะทดแทนกันได้นะพวกตัวแช่แข็งอะไรเงี้ย หาไม่เจออะอยู่ไหนอะ ไม่มีเลย Attack Effect Debuff Effect Buff Effect Counter Debuff Cancel Final Ultimate ไม่เห็นจะมีเลยอ่ะไม่มีในตัวกรองเหรอ Stand disable อ๋อ ไม่มีแฮะเพราะว่า เลเวลต่ำทั้งนั้นเลยอ่ะ ชิจ้า งั้นเปลี่ยนเป็นแช่แข็งไหมเรามีพวกแช่แข็งบ้างไหม ที่เราเปลี่ยนตัวได้เหรอ อ๋อ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ใช้อยู่ ตัวนี้เหรอตัวนี้มีอะไรอ่ะ ก็ไม่ใช่ skill debuff explode explode กับ remove buff ฮะ แต่ไม่ใช่ stand นะสิ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ อลิซาเบธเขียวไม่มีละมั้งถ้าจะไม่ผิด มาริโอดัสแดงเหรอ อิกนิต อิกนิต เฉยๆอ่ะไม่มี ไม่มีอะไรเหรอ ตัวนี้ก็ไม่ได้เอ๊ะหรือตัวนี้ cancel stand ได้ พีซวะไม่ใช่ มาริโอ มันโรอ่ะมันโรอะไรเกิดอะไรขึ้นนะทำไมมันโรอย่างเงี้ย มันโรเองอ่ะงงอ่ะ ตัวนี้เหรอ ดีพลีทว่ะ ตัวไหนนะทำไมเราจำไม่ได้ก็ไม่รู้นะ เราได้มาริโอดัดน้ำเหรออ๋อเราคลิกทีเดียวก็ได้นี่หว่าปะถก deplete เนาะแล้วก็ attack delete ลง อ๋อ decrease skill rank inflict severe เหรอ severe เนาะ block skill shatter นะ มีใคร cancel stand ได้บ้างวะนี่ อยากได้เลย cancel stand ตั้งแต่เลเวล 1นะ ตัวที่ผมจำได้มันก็ใช้ไม่ได้นะสิ ค่าพลังงานเราไม่ถึงนะ นี่เหรอ โทนี่ ไม่มีอะไรมั้งน่ะ นี่ล่ะสไปกับซีเวีย ชัตเตอร์กับดีพลีท นี่ลองดูก่อน remove bug ซีเวียกับ poison damage ไม่มีเลยมั้งเนี่ย defense relate Spike Disable Recovery Cold Destruction ไม่มีใครมี Cancel Stand เลยหรอ นี่แหละ Deplete Oxidize เอ๊ะเดี๋ยว คนคุณว่าเหมือนจะอะไรสักอย่างเลย คนเนี้ยสไปว่ะ Despair อ่อยไม่มีแน่เลยว่ะโอ้ตาย นี่ล่ะ ซีเวีย ชาร์จแอทแทกเลยไม่มีจริงก็สู้ด้วยตัวนี้แหละอะ มันไม่มีอ่ะ มันหาไม่เจออ่ะ หวายศัตรูได้ก่อน โอ้
よし、決めた。
ฉลาดซะด้วย
我の出番だ。
เราต้องฉลาดสินะก็ผู้เล่นอ่ะไม่ใช่บอท
今度こそケリをつける。
จะให้ไม่ฉลาดได้ยังไงล่ะฮะ
我の出番だ。
ศัตรูมีสแตนใช่ไหมของคุณลุงเนาะ ฉะนั้นเราต้อง คุณลุงนี่ตีกลับได้ไหมวะหรือว่าสแตน อ๋อ แรงสุดในท่านนี้ละจ้า โอ้โห skill ไม่เข้าข้างเราเลยอ่ะ <laughs> skill stand ไม่มา
我の出番だ。
ชิชา มดมดมด
我の出番だ。
อ่าฮะ
誰も私には勝てない。
ขอบคุณครับที่ยอมแพ้ <laughs> เพราะเราไม่มี skill stand นะที่เดินถัดไปนะเราโอกาสแพ้มาเลยนะ <laughs> ดีไปศัตรูยอมแพ้นะ ใครได้ก่อนศัตรูได้ก่อนอีกแล้วว่า ทำไมเขาเอาเลเวล100มา3ตัว เขามี4ตัวไหมเนี่ย เขา buff อย่างเดียวนะเขาไม่ตีเนาะ โอ้โห แรงสุดชีวิตของเราละ โอ้ย stand ไม่มาอีกแล้วว่า เนี่ยนะคนบาป
我の出番だ。
คนบาปอะนะ มันก็ได้แค่นี้แหละนะดวงเราน่ะ ชี้เธอจะไม่ตีมาใช่ไหมล่ะ อุ้ย สวยที่บ่ายเลย แล้วก็มาจังหวะที่เราไม่มีตัวป้องกัน ให้มันได้อย่างนี้สิวะ เรา stand ไม่ได้ damage เราก็รับเต็มๆนะ ไม่มีตัวเพิ่ม def ให้เพื่อพวกพ้องด้วยนะ มาตายหลายวันเวอร์ ถ้ารอดไปได้ก็อ๋อ stand ไม่โผล่ดูดิ โอ๊ยปวดหัว แรงมากแม่ ถ้าฆ่ากันให้ตายไปเลยสิน่าจะขนาดนี้น่ะ ชี จึ๊บ team setting limit อะไรอะ หมายความว่ายังไงเมื่อกี้เห็นว่าแว็บ team setting limit คืออะไรอะ
そこまで。
อุ้ยเขาถอน stand เราได้ แย่แล้ว
下がりなさい、悪党。
แรงมากแม่ ชมพูต้องมานะ ไม่มาเอาเข้าไป stand ก็ไม่มาถ้าถอน stand ก็ไม่มา เนี่ย คนบาป ไอ้เจ้าคนบาปนะ
我の出番だ。
ดวงไม่เข้าข้างหรอกนะ
下がりなさい、悪党。
เอาสิ ไม่ตีกันให้ตายไปเลยแล้ว เอาสิ ให้มันรู้กันไป อ้าวทำไมอ๋อ ลืมไปแต่มีตัวนี้อยู่
我の出番だ。
รอดไป เมื่อกี้เราเล็งไปคนนู้นนะแต่คนนี้มันจะเล็งเป้าหมายมาที่เหมือนดึงดูดเป้าหมายมาที่ตัวมันเนาะ บัตรคนฟั่ว สแตนมาแล้วหวังว่าเพื่อนเราจะไม่ตายในรอบนี้นะ เลิศ
下がりなさい、悪党。
ว้ายจนได้ แรงมากนะ แล้วดู skill ที่มีก็คือไม่ใช่ skill โจมตี ไม่ใช่ skill ตัวโจมตีไม่ใช่ skill โจมตี
いいだろう。
เอาสิ นี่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  เราก็ทำได้แค่นี้แหละนะ อย่าแค่แข่งแล้วนะว้าย
下がりなさい、悪党。
เอาสิ รอบนี้ ไม่ไผ่ก็ไผ่ มันต้องมีคนตายนะ
何者もこの私を
ไม่
誰も私には勝てない。
เลิศ โอ้โห3 ครั้งพอดีหมด เอารางวัลหน่อย3 ครั้งเอ้ยมันได้อัตโนมัตินี่หว่าลืมไป หมดแล้วอ่ะอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับเนื่องจากว่า <laughs> เราเข้าใจผิดว่าในเรื่องมันจะต่ออีกนะฮะมันค้างเราเนี่ย หมดกันนะขอบคุณสำหรับการติดตามชมสำหรับอาทิตย์นี้คลิปแสนสั้นของเรานะฮะคลิปแรกเลยนะที่สั้นขนาดนี้เนี่ยโอ้ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ มันสั้นเกิน